พี่น้องพี่น้องห้ามเลื่อนผ่านเด้อจ้าหันเลื่อนผ่านคือพลาด พี่น้อง เห็นต้นไม้ใหญ่นั่นบ่จ้า มือนี่มือดีเด้ค่ะพี่น้อง ป้าป้าจะพาไปเพิ่นเคยให้มาหลายงวดเลยค่ะ นี่ เฮามีแป้งมานำค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ต้องขอขมาไหว้เพิ่นก่อนเนาะ ขอขมาไหว้ขอพรเพิ่น ให้เพิ่นเปิดทาง มาค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ทาแป้งก่อนจังลูบ ทาแป้งก่อนพี่น้องทาแป้งก่อน ลูบปะนี่พี่น้อง เห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่